สวัสดีครับเพื่อนๆชาวดองของเล่นนะครับ วันนี้เราก็มาตาม สัญญาสัญญาไหมไม่ไม่ได้สัญญากับใคร <laughs> แต่ว่าเราจะมารีวิวตัวนี้นะครับ ก็เป็นที่ชาร์จนะครับเอ่อ Quick Charger นะครับของอะไรอ่ะ MCT AP สองศูนย์สอง อันนี้น่าจะเป็น รหัสของเขามั้งอ่านว่าอะไร Claudia Quick Charger นะครับ อ่า เรียกว่าสเปคเหรอ มีร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ เอ่อ ยู เอส บี Type C ยู เอส บี ศูนย์หนึ่ง ยู เอส บี Type C พัด ยู เอส บี ศูนย์สาม ศูนย์สาม พัด อ่าประมาณนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจอะไรเกี่ยวกับ เทคโนโลยีเท่าไหร่ โอเค ไปแกะกล่องกันนะครับ เราก็ถือหนึ่งมือนี่แหละนะ ฟึบนี่เปิดงี้อันนอ เว้ย โอเคครับ ก็ในกล่องมีอันนี้ นะต่อมา มีอะไรอันนี้กดตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ คู่มือ นะครับเนี่ยหนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ข้างหลังนี้ก็มีที่ปลั๊กเสียบเพื่อไปเสียบกับ เต้านะครับ ขยับหัวได้เปิด หน้าอกได้แล้วก็เปิด หน้าอกเพื่อเสียบสายชาร์จได้นะครับ ยู เอส บี Type C ก็แค่นี้ ยู เอส บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองก็เป็น เอ่อสิบแปดวัตต์แม็กใช่ไหมเขาเรียกวัตต์ใช่ไหมใช่ แล้วก็ ยู เอส บี สามสี่เป็นสิบสองวัตต์แม็กนะครับ มีแค่นี้แค่นี้เลย นอกนั้นเป็นภาษาจีนที่เราอ่านกันไม่ออก อ่าอันนี้คือตัว สินค้าเออตัวสินค้าถูกแล้วอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้อ่ะ โอเคผมก็จะออกมา มานี้นะครับ ข้างในมีอันนี้หนึ่งอัน นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ นะครับอ่ากองไว้ก่อนแล้วก็ สาย ชาร์จ นะ โอ้ขออภัยเห็นเท้า <laughs> รอสักครู่อันนี้นะครับ หนึ่งมือถ้วน หนึ่งมือถ้วนเรายังไม่ซื้อที่ตั้งกล้องเลย โอเค เราก็นี่นะครับ สายชาร์จบ้านบ้าน บ้านจริงๆความยาวของสายชาร์จเท่าไหร่เดี๋ยวกางให้ดูแป๊บหนึ่ง ซึบอ่าครับสายชาร์จยาว หนึ่งเมตรนะท่านที่ผมวัดกับตัวไป โอเคต่อไปมาดูอันนี้ ก็เอาออกมาแล้วนะครับ สำหรับเจ้าตัว MOSHOW Toys Charger นี่นะฮะ นี้ ก็สูงเท่าไหร่ ไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้เอาไม้บรรทัดมานะครับ หน้าตาเป็นยังไง เอ่อกับผมก็ไม่มีตัวโชว์ เอ้ย ตัวที่เป็นหุ่นตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ก็นี่ เอ็ม ซี ที เอ พี ศูนย์สอง นี่คือเบ้าหน้านะครับ เปิดอะไรได้บ้าง เปิดอันนี้ นี่ใช่ไหม เอาเปิดนี้ไปก่อน ติ๊งนอง เปิดตรงนี้นะครับ ข้างในเป็น ยู เอส บี Type C ไม่รู้เปิดได้แค่นี้หรอ หรือผมไม่กล้าเปิดเยอะก็ไม่รู้ อ๋อ อ๋อ นี่ไง เปิดงัดลงมา ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ปิดปากเข้าให้ แล้วตรงนี้ เปิดสิครับ เปิด เปิดสิครับ เปิดไม่ออก เดี๋ยวลองส่องมือก่อน ลอง อ่า เปิดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น เอ่อ ศูนย์สอง กับ ศูนย์สี่ ส่วนนี้ก็หน้าชัดๆนะ หน้าชัดๆ ขยับหัวได้รายละเอียด สวยงาม ข้างหลังเป็นปุ่มเปิดปิดเปิดเปิด กดปุ๊บยังไม่มีไฟ อ่ะ กดปุ๊บยังไม่มีไฟ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อก่อนนะครับ แต่ก่อนเชื่อมต่อ เรามาเทียบกับ อะไรดี หัวกันดั้ม เดี๋ยวมามา อ้าว เพิ่งมา ออปติมัส เอาออปติมัสมาก่อน อืส อืม นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่า นี่คือหัวออปติมัสกับที่ชาร์จ ถามว่าใหญ่ไหม เล็กอะ อืม ถ้าดูจากนี้ก็ คืบนิ้วชี้ผม เท่าไหร่วะ อืม ประมาณนี้ น่าจะสิบห้าเซนมั้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเสียบไฟกันดีกว่า ไป อ่า ชึบ นี่เสียบแล้ว สายยาวหนึ่งเมตร นี่ เพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> โอเค เราก็ไหนๆก็สายยาวแล้ว ก็กระเถิบมาหน่อยนะครับ มา อันนี้ก็กองสาย เดี๋ยวผมจะลองเอา สายชาร์จ อันนี้คือสายชาร์จนาฬิกา วิ่งนะครับ ใส่ไปก่อนหนึ่งก๊อก อืม นะครับ นี่คือนาฬิกาวิ่ง อ่า เดี๋ยวเช็ดน้ำก่อนเมื่อกี้ไปวิ่งมา อย่าเรียกวิ่งเลยเรียกเดินแล้วกัน เดินมาแล้วก็ ปึ๊ด อ้าวติดหนึ่ง โอเค ชาร์จแบต ตามปกติต่อไป เออว่าเอาโทรศัพท์ตัวเองชาร์จไม่ได้นี่หว่าเพราะว่า คืออะไร ใช้ถ่ายอยู่โทร โอเคนะครับเอาเป็นว่ามันมีสี่สายแล้วกันแล้วก็อ่าลืมลืมลืมเปิดไฟ นี่ข้างหลังป้าบเขาให้ อ่าต้องกดค้างอีก อ่านี่นะครับ โคตรสว่าง เดี๋ยวผมจะนี่นะครับมีอะไรบ้างมีดวงตา มีฐาน ข้างหลัง ข้างหลังมีอะไรไหม ข้างหลังมีแค่หลังหัว แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองปิดไฟกัน แล้วดูว่าเป็นยังไงนี่ ปิดแบบปิดปิดแบบปิดอ่ะ นี่ลุกมาปิดเลยปึ๊บ ปาด นี่นะครับ ตอนปิดไฟมืดตื้อ อารมณ์ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเปิดก่อน อ่า อ่าโอเคนะครับก็เปิดไฟปิดไฟก็ประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็เสียบสองข้างอันนี้โทรศัพท์กับ นาฬิกา นาฬิกาวิ่งนะครับ เออ รวมๆผมได้มาราคาเท่าไหร่วะ น่าจะ เดี๋ยว ออกไปดูก่อนว่าได้ราคาเท่าไหร่นะแป๊บหนึ่งลืม จริงกลับมาแล้ว อ่าผมได้ตัวนี้มาประมาณเก้าร้อยเก้าสิบไม่ต้องประมาณนี้เก้าร้อยเก้าสิบนะครับมัน pre-order ไว้นะ ก็เลยได้ราคาที่มัน ไม่มั่นใจว่าถูกไหมแต่ก็อยู่ประมาณ range นี้ครับเก้าร้อยเก้าสิบกับเอ่อความเท่ แบบนี้ที่คุณสามารถไปตั้ง ที่โต๊ะ ไม่ใช่ที่ทำงานเดี๋ยวหาย ที่โต๊ะที่บ้านได้นะครับแล้วก็ อ่าอย่าลืมปิดไฟด้วยเดี๋ยวเมียด่า โอเคนะครับเพราะมันสว่างจ้ามากเลย ก็สำหรับรีวิววันนี้ก็คงจะต้อง ลาไปแต่เพียง เท่านี้ ไหมเออผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผมไม่ได้เสียบ สายชาร์จ สายนั้นอะสายขาวอะ ไว้แล้วมันจะ ติดไหมสักครู่เดียว ขอลองถอดดูก่อนนะ โอเคครับ ถ้าสมมุติเราไม่เอาสายชาร์จเสียบกับอันนี้ไว้ มันก็จะไม่ชาร์จ งั้นแสดงว่าตัวของมันเป็นแค่ตัวจ่ายไฟ ไม่ใช่ตัวบรรจุเหมือนกับอะไรนะ เหมือนกับแบตสำรอง อ้าว โอเค ผมก็นึกว่าเป็นแบตสำรอง ไม่เป็นไร สบายสบาย อ่ะเสียบไหม น่ะ ติด โอเคนะครับ ก็น่าจะจบประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดให้ถึงสักสิบไลค์ก็ยังดี ขอบคุณครับ บ๊ายบาย